ลาป่วยโดยไม่มีใบรับรองแพทย์ ผลตามกฎหมายเป็นอย่างไร A นำไปหักค่า OT ได้ตามระเบียบบริษัท B ออกหนังสือเตือนได้ตามระเบียบบริษัท C หักค่าจ้างได้ตามระเบียบบริษัท D ตัดวันลาพักร้อนได้ตามระเบียบบริษัท E ไม่มีข้อใดถูกต้อง คุณตอบอะไรคะ LAWเคลียร์5วินาที คำตอบคือ E ไม่มีข้อใดถูกต้อง พลอยขอเน้นย้ำเลยนะคะ กฎหมายไม่ได้บังคับว่าการลาป่วยทุกกรณีจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ถ้าเราป่วยจริง 1 วัน 2 วัน แล้วเรามีการแจ้งลาตามระเบียบ สามารถแสดงหลักฐานอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องได้นะคะ ซึ่งเมื่อแจ้งลาแล้วเราป่วยจริง ก็มีสิทธิ์ที่จะหยุดพักรักษาตัวได้ ถ้านายจ้างมีการหักเงินออกหนังสือเตือน ตัดวันลาพักร้อน หรือว่าตัดค่า OT แบบนี้คือผิดกฎหมาย เราก็สามารถไปเรียกเงินคืนได้ทั้งหมด แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ แต่พอต้องเน้นย้ำนะว่าผลตามกฎหมายเช่นนี้คือกรณีที่ลาป่วยจริงเท่านั้น คนที่ลาป่วยเท็จนายจ้างสามารถออกหนังสือเตือนได้ และถ้ามีการทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันแรกที่คุณทำผิด นายจ้างเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 วงเล็บ 4 ดังนั้น สิทธิ์ลาป่วย ถ้าลูกจ้างป่วยจริง ลูกจ้างสามารถแจ้งลาตามระเบียบ แล้วก็หยุดพักรักษาตัวได้ รวมถึงมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง 30 วันทำงานต่อปี ถ้ายังไม่เกิน 30 วันนายจ้างก็ยังต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างนะคะ ถ้าหักเงินไปโดยที่เขาก็ป่วยจริงอ่ะ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ นายจ้างต้องโดนดอกเบี้ยอีก 15% ต่อปี และถ้าเป็นการจงใจไม่จ่ายโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร นายจ้างมีค่าปรับอีก 720% ต่อปีด้วยค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ